ค่ะ อันนี้ก็เป็นหูช้างด่างเหลืองนะคะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ต่อจากบอนกระดาษด่างนะคะ เพื่อนๆ อี พี นี้ก็จะพามาดู ต้นที่ชำไว้เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เพียงแค่หนึ่งสัปดาห์นะคะ น้องก็นะคะ จ่ายลูกออกมานะคะ เพื่อนๆ จ่ายลูกออกมาให้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็ถือว่านะคะ น้องหูช้างด่างเหลืองนะคะ ก็เจริญเติบโตงอกงาม ในวิธีที่พี่ทำให้ดูนะคะ ไม่มีความผิดพลาดใดๆในการปรุงดินนะคะ ในคลิปวิดีโอที่ทำให้ดูก็คือนะคะ ชั้นล่างสุดก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ใส่ มะพร้าวสับแห้งลงไปนะคะ ชั้นแรกนะคะ ชั้นถัดมาก็ ใช้ดินลักษณะดินเดิมนะคะ โดย ดินเดิมของต้นชำพี่ก็จะเน้นตัวพีทมอสนะคะ โรยรอบๆก่อนนะคะ แล้วก็ปุ๋ยละลายช้านะคะ ผงถ่านนะคะ ถ่านคลุกคลิกนะคะ นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ผลออกมานะคะ ถือว่านะคะ ไม่มีความผิดพลาดใดๆนะคะ น้องสามารถเจริญเติบโตได้แล้วก็ อ่ะ นี่นะคะ จ่ายลูกออกมานะคะ และที่สำคัญนะคะ เคล็ดลับ เคล็ดลับของต้นไม้สบายใจก็คือ อ่ะ ลองก้นหลุมด้วย ปุ๋ยบัวนะคะ เพื่อนๆ เพื่อที่จะให้เขาปล่อยสารอาหาร ปลดปล่อยสารอาหารมา ให้ต้น บอนกระดาษบอน หูช้างของเรานะคะ ได้เต็มที่นะคะ บอนกระดาษก็ใช้สูตรเดียวกันเนาะ เป็น อะโลคาเซียนี้ใช้สูตรเดียวกันเลยนะคะ เพื่อนๆ ถือว่าไม่มีความผิดพลาดนะ ทำตามกันได้นะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าหลายๆคนก็ยังตามหานะคะ น้องช้างเหลืองนะคะ แล้วก็บอนกระดาษกันอยู่นะคะ ก็คือสามารถทำตามได้เลยค่ะ เพื่อนๆ ก็คือทำง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ช่วงระยะเวลาช่วงแรกๆ แล้วก็เอาอยู่ในใต้ร่มรำไรก่อนนะคะ เพื่อนๆ แล้วค่อยขยับ ออกแดดนะคะ ทีละหน่อยทีละหน่อย พอต้นเขาแข็งแรงมั่นใจว่ารากเขาแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ เราสามารถย้ายไปตรงไหนก็ได้นะคะ เขาจะชอบแดดนะคะ ตัวบอนหูช้างถึงจะได้กัดสีออกมานะคะ กัดสีออกมา เป็นสี เข้มขึ้นนะคะ เหลืองที่ชัดเจน ถ้าเอาอยู่ในเอาไว้อยู่ในใต้ร่มส่วนมากก็กัดสีออกมาไม่ค่อยชัด ต้องให้โดนแดดบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตกชุกนะคะ เพื่อนๆก็เลย เอาไว้ในร่มก่อนนะคะ ตัวนี้ เพื่อที่จะไม่ให้แฉะเกินไปนะคะ ถ้าเราไม่มีเวลาเราก็ใช้ ถาดรองอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือกระกระมังนะคะ ถ้าเป็นกระถางขนาดใหญ่ก็กระมังรอง อ่าถ้ายังมีน้ำอยู่เราก็ไม่ต้องไม่ต้องลดอะไรมากค่ะ ส่วนมากก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ล้างใบเฉยๆค่ะเพื่อนๆ ฉีดน้ำล้างใบเฉยๆ เบาๆ ใช้ตัว ตัวกระบอก เอ่อ ตัวกระบอกพ่นนะคะ ตัวนั้นนะคะ บวกพ่นฉีดนะคะ ฉีดพ่นตัวนั้นมา ฉีดล้างใบเฉยๆนะคะ พวกคราบฝุ่นละออง จะได้ออกนะคะ หรือว่า พวกแมลงอะไรต่างๆมาไข่ใส่อะไรอย่างเงี้ย จะได้ ดูสวยงามนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ มีการเจริญเติบโต เพียงหนึ่งสัปดาห์ก็จ่ายลูกออกมาแล้วนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ ใบกลางออกมาก็สมบูรณ์นะคะ ทำให้ดูเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆสำหรับช้างเหลืองเนาะ เดี๋ยวต่อไปก็ อ่ารอติดตามคลิปต่อไปกันเลยแล้วกันนะคะว่านะคะ ต้นไม้สบายใจจะพามา อ่านำเสนอต้นอะไรกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะเพื่อนๆหลังจากอัปเดตต้นลูกเขาแล้วนะคะ ที่ออกไปชำนะคะ แล้วก็ทำให้ดูพิธี ย้ายกระถางวิธีชำต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์นะคะ มาดูเอฟเฟกต์ของต้นแม่เขานะคะว่า จะมีอาการยังไงบ้างนะคะ วิธีทำแบบต้นไม้สบายใจนะคะ จะมีอาการเป็นยังไงต้นไม้ต้นแม่เขานะคะ มาดูกันค่ะ นี่นะคะก็คือต้นแม่ของเขานะคะเพื่อนๆ ใบนี้สวยมากๆเลยค่ะ ด่างสเตีย อ่ะมาดูอีกใบเนี่ยนะคะ ต้นแม่เขาที่จ่ายลูกๆออกไปนะคะ เพื่อนๆเนี่ยนะคะ กับ ต้นช้างต้นลูกเขานะคะ ที่ให้ดูเมื่อกี้ในกระถาง อ่าที่เป็นกระถางดินเผานะคะ ตัวนั้น อันนี้ใบใหม่ ของเขานะคะ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ เขาก็ยัง แทงใบใหม่ออกมานะคะ เพื่อนๆ นะคะ ก็ถือว่าเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นกับแม่นั้นนะคะ แทบจะไม่มีผลเลยนะคะ เพราะว่าเราแงะด้วยความแคะออกมาด้วยความระมัดระวังนะคะ เพื่อนๆ อ่ามาดู ลูกๆของเขานะคะ เพื่อนๆ เนื่องจากน้องต้นนี้คือฝนตกชุกมากค่ะ ตกหนักมากนะคะ ภายในวันสองวันนี้นะคะ ตกทั้งวันทั้งคืนนะคะ สภาพน้องก็จะ เป็นสภาพแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต้นไม้สบายใจรอให้น้อง แข็งแรงก่อนนะคะ แล้วเราก็ จะแคะเขาออกมาชำนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะคะ เดี๋ยวก็ จะทำการ นะคะ จะทำการพรวนดินแล้วก็ทำอันนี้ให้เขาใหม่นะคะทำให้ดีกว่านี้นะคะพอดีว่าโดนฝนเยอะ นอนราบกันเลยทีเดียว สำหรับต้นแม่ก็เรียกได้ว่านะคะเพื่อนๆไม่มีเอฟเฟกต์นะนี่นะ แถมแทงใบใหม่ออกมานะคะ กางใบใหม่ออกมาก็สวยเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ สวยมากๆอันนี้เขายังไม่กัดสีนะคะเพื่อนๆรอให้น้องกัดสีก่อนแล้วก็ ต้นแม่เขาเราเอามาอยู่ใต้สแลนนะคะเพื่อนๆช่วงนี้ฝนตกชุกนะคะ ถ้ายังไงก็ จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะสำหรับ วิธีการขยายแล้วก็วิธีการเลี้ยงต่างๆนะคะ สำหรับแม่ช้าง แล้วก็หูช้างด่างเหลืองนะคะต้นไม้สบายใจก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ หลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะคะที่เราแยก แยกลูกเขาออกไปนะคะแล้วก็ ทำการชำการปลูกนะคะให้ดูนะคะ ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์นะคะน้องเขาก็ยังนะคะ กางใบใหม่ออกมานะคะอย่างสวยงามนะคะก็แสดงว่าทำได้นะคะเพื่อนๆทำตามได้นะสำหรับมือใหม่นะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆมาอัปเดตกันให้ชมนะคะ ฝากดูคลิปถัดไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ